สวัสดีจ้า ยายเพ็ญมาตลาดเด้อจ้า มาซื้อไก่บ้านเฮาไปต้ม ตัวละร้อยสามสิบเด้อจ้านี่เขาเจ้าลดให้ร้อยซาว
จ้า จ้าลดให้ค่ะ
ยายเพ็ญก็เลยสิซื้อไปไว้ถ้าต้ม เขาเจ้าก็ขายหลายอย่างอยู่
รับอะไรไหมคะ
กระเทียมเอามากระเทียมสิบบาทพอ
เอาสิบบาทเนาะ
จะเขาเจ้าขายหยังแหน่บุหลายก็หลายแท้ คนกำลังเข้ามา หมุนอย่างเดียว อันนี้เขาเจ้าขายขนมครกจ้ะ โอ้มาลัยเขาเจ้าก็ขาย
เพราะว่าสงกรานต์
อันนี้ขนมโมเผา
เออสงกรานต์ละเมื่อไหร่ ไหนนี่อย่างเดียวนี่
เห็ดกระด้างก็มี
เว้ย
อืม อันนี้ล่ะ พี่น้องเบิ่ง ลูกออดใหญ่พุ่นน่ะ ผู้ใดสนใจติดต่อยายเพ็ญได้ อยู่คน
ขึ้นเพราะว่าอยู่แมว
อู้อันนี้ไก่บ้านไก่บ้านจ้ะ
ใช้ได้คู่สีคู่เว้น แล้วมันเป็นแว้น
ว่ายานสั้นแหละ
หลายอย่าง
ทอดแต่ยามนอน
หลายอย่างหลายอย่างไม่รู้จะซื้ออะไร อันนี้ก็ขายไก่บ้านอีกแล้ว
เจ้าอย่าว่ากะเพราอยู่นี่ปีนึงละบ่นี่ไม่มาอีนี่ถามไม่ใคร
แม่น
เราไปลงทุนตลอด
อืม บักหอยจูบเฮาก็มี
หน้าเขาว่าเอาเอาไม้เบสตาว่า
บ้านนอกเขาเจ้าหาเอาบักหอยเอาปู เอาไข่มดแดงมาขาย โอ้ย กระเป๋าเงินข่อยอยู่ไสนี่
ห้าบาทครับ
ยายเพ็ญสิซื้อมาลัยพร้อมเด้อจ้ะ
สิบบาทครับ
นับเบิ่งเด้อพอบ่
เออ เป็น ไปทางเขาเบิด
พี่น้อง เจ้าเอานี่มาขาย
คนเต็มมาเลยเออคน
อันนี้อาหารสำเร็จจากซุปมะเขือลาบหมู
ก้อยปลาค่ะ
อ่า ทาโกยากิ โอ้ พี่น้องหลายอย่างมาในตลาดบ่รู้ว่าซื้อหยังดี ก็มีเครื่องสำอาง
อาถั่วต้มจ้าสามบาทนะจ้า
ผัดเส้นก็มีพี่น้อง ผัดเส้นก็มี
วันนี้อยากจะแซ่บ
อู้หมากอันนี้ใหญ่
สิบบาทค่ะ
พี่น้องเบิ่งหมากม่อนใหญ่
อืม
แม่ค้าก็ปากหวานหวานสงสัยสิปากหวานคือแม่ค้าล่ะนี่
หวานเด้อค่ะ ไม้ก็หวานลูกไม้ก็หวาน อ่า
เออหน่วยใหญ่คักเนาะ มื้อนั้นข้อยเมื่อบ้านข้อยไปปีนขึ้นกินของเขาเจ้า เอาถั่วหนึ่งถุง
เก้าบาทจ้าเอาจากถุงคะ
เอาถุงหนึ่ง ซื้อไปให้ตาหยัด โอ้ย ข้อยออกไปแล้วได้รอบหนึ่ง แล้วเข้ามาอีก
ไปสิบค่ะ
ซื้อถั่วต้มเมื่อแกะกิน มันร้อน จักสิไปลี้อยู่ไสมันร้อนหลายก็เลย
โอ้มื้อนี้ฮ้อนเขาเขา
โอ้ร้อนคุมื้อ
อืมมื้อนี้ฮ้อนมื้อนี้ที่อยู่ได้บ่
อืม โอ้ของขายก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยมาซื้อซอยกันเด้อพุ่นน่ะเต็มอยู่
ของขายเยอะเยอะ
อันนี้ร้านปลาทู มูสโตสวยๆ
ขาโตค่ะเด้อ ระวังขาโตเด้อ ถ้าเป็นห่วงสุขภาพไก่
พี่น้อง ไก่ทอดเขาเจ้า เยอะแยะเยอะแยะ ผักบุ้งก็สวยงามขนาดพี่น้อง อู้พี่น้องเบิ่ง แม่เป้ง
กองละสาวจ้าสามกองห้าสิบ
งามก็งามแท้ มะเขือก็มี
เอาไม่ไปกินบ้านยายเหรอ
โอ้โห โอ้ หน้าบัดนี้หมากไม้เต็มเลยบัดนี้
ยี่สิบจาก แต่
สองลูกเลย โลเดียว
เก้าบาท เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ก็ แปดสิบบาท ขอดูนะ
ซื้อน้ำเลย ไปซื้อ
ขอบคุณครับ แป๊บนึงครับ
แอปเปิ้ล ถุงนี้สามสิบห้าบาท เจ้าก็แพ็คแพ็คเป็นถุงเลย สามสิบห้าบาท มีทุกอย่างผลไม้ ยายเพ็ญจะซื้อส้มจ้ะ
เลือกเลยจ้า
จับถุงให้ข่อยแหน่ ส้มก็ มีแต่หน่วยงามๆแหมจ้าพุ่นน่ะอู้ ฮ้อนก็ฮ้อน เหงื่อไหลไคย้อยแล้วนี่
เปลือกบางนะครับ นี่ส้มบริแวกมัน เอาเท่าไหร่ครับ
ฮอดโลไป
ไปอีก เอาไม่อีกครับ ลูกหนึ่ง
จับใส่เลย
ห้าสิบบาทจ้ะ
ซื้อส้มแล้วโลหนึ่งยายเพ็ญสิออกเมือเด้อบาดนี้ พี่น้องคนมาตลาดหลายหลายเขาเจ้ากำลังล้างผัก เจ้าขายเห็ดกระด้างโอ้เห็ดบดเนาะบ่แม่นเห็ดกระด้าง
รถครับกระด้างมันสีดำครับ
เว้าบ่ถูก อ่าพี่น้องมึงไข่จักจั่น อ้าย ไข่จักจั่น แม่แข้งเขาเจ้าก็มาขาย จักจั่นก็มี
แม่ขนุนไปแกงค่ะถูกไหมคะ
จักจั่นก็มี พี่น้องเบิ่งแมงจีนูน พุ่นน่ะตายยุงยางยุงยางอยู่พี่น้องเอ้ย เอาไปก้อยเนาะคือสิแซ่บ บ่มีหมู่กินอีกละ โอ้นะ ยายเพ็ญสิเมื่อแล้วเด้อบาดนี้เสียงฟ้าฮ้องบ่ ยายเพ็ญจะกลับบ้านแล้วเด้อ เอาเอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเพ็ญ สวัสดีจ้า